วันนี้ลูกสาวคนโตค่ะ พี่ของชายไพรอ่ะ เขาพาเพื่อนมาจากดูไบมาเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ อ่าก็เลย ทำ เอ่อจัดสำรับข้าวเหนียวมะม่วงกับมะม่วงดิบ นะคะ เอาไว้ให้เขากินกัน อันนี้เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ มันๆนะคะ ก็จัดหน้าตาให้พอดูได้นะคะ ตามที่เราพอทำไหว แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ตอนนี้กำลังอินเทรนด์นะคะ อืม น้องมินลิก็ทำไว้ แล้วก็เราก็ช่วยส่งเสริมเนาะ อย่างน้อยก็ให้คนต่างชาติได้รู้จักกับข้าวเหนียวมะม่วงบ้านเรา ช่วยพ่อค้าแม่ขายไปในตัว ราคามะม่วงมันจะได้สูงขึ้นบ้างนะคะ ก็ จัดให้หน้าตามันออกมาพอโอเคอะค่ะ อันนี้แยกกะทิไว้ต่างหากนะคะ แล้วแต่เขาจะเติมเอา เราก็ให้เขาเติมเอาเองนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทำไว้ ให้เขาได้ลองชิม เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เออจะได้จะได้ตัวเล็กใช่ไหม ฮะ จะได้ตัวเล็กเหรอ แม่ถ่ายวิดีโอ นี่ <laughs> มันมันคงแบบไม่เห็นหนูหลายปีไงสองปีได้ใช่ป่ะล่ะ
โอ้อะไรอะไร
เออ สองปี
ห้ามดึงหอม
สองปีแล้วไม่เจอแจ๋เลยงงอะดิ
เอ๊ะมันเราก็กลับไปละ
อ่า
มันเอามันลางานเอากุญแจมาให้เฉย
มา อ่า ลุกขึ้นมาคุยกับพี่ดิ เร็วลุกขึ้นมาคุยกับแจ๋เร็วลุกไหวไหมน่ะแจ๋เอาไหวไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยยิ้มยิ้มแจ๋ไหวไหมอ่ะลูกเออ